สวัสดีครับ นี่คือข้อควรระวังของสำหรับทุเรียนเล็กนะครับ นี่นะครับ จะเป็นรูอย่างนี้นะครับ ระวังนะครับ ถ้าเกิด ใบแตกดี ทิ้งไว้สักพักนี่ตายแน่ครับ พามาดูอีกต้นหนึ่งครับ อ๋อ อันนี้ก็มีนะครับ รูโบ รูนี้โดนเจาะมานาน ใบไม่ค่อยแตก ใช้สตาร์เกิลจีครับ โรยรอบๆ ดีครับ ระวังนะครับ สำหรับมือใหม่ ที่ปลูกทุเรียนเล็กนะครับ มีรู อันนี้ก็มีรู ระวังไว้ดีครับ ตากันจีครับ โรยรอบๆโคน ปลอดภัย